รถสวยจะต้องหยุดมอง ต้อง Mazda 2 นี่ไง นี่มันจะอวยกันไปแล้วครับ วัสดุภายในโคตรดี ค่าเข้าศูนย์แต่ละที ก็นั่นแหละครับ ช่วงล่างสปอร์ต ภายในสะดุ้ง กว้างเกิน ถ้ากระจกกางไม่สุด แปลว่าคุณได้ Mazda ของแท้ เฉียบ ยอดขายเมื่อก่อนอย่างรุ่ง เพราะพี่มุ่งอัดออปชั่น โอ้ออปชั่นเยอะเกิน สำหรับผมความกว้างไม่ใช่ปัญหา เพราะยังไม่มีปัญญาหาเงินมาผ่อน ขอบคุณครับ ข้อดีแบรนด์รอง มือหนึ่งราคารุ่ง มือสองราคาร่วง ลองเอาไปใช้กันนะครับ โคตรคุ้ม